แม่บังไฟ
โอ้ยไฟหน่อยไปเห็นเด้อ เฮ้ยมันเห็นเสือแดงหรอมาแม่มันสิชนนะลูก <laughs> มันตกใจลูก <laughs>
ฮ่า
ก็ย่าไปให้มันกินดิล่ะ เล่มหยาดีตะล่ะ โตพอกันหมด
แม่บังไฟ
โอ้ยไฟหน่อยไปเห็นเด้อ เฮ้ยมันเห็นเสือแดงหรอมาแม่มันสิชนนะลูก <laughs> เห็นไหมมันทำหน้าเนี่ย
มันเป็น ทำไมมันต้องดูเสื้อแดงหนูด้วย เพราะว่าอะไรเหรอ
หุ่นมันมามันเหลียวเบิ้งไง มันมองหน้าหาเรื่องด้วยอ่ะ เขาคอกเลยจ้ะ เขาคอกเขาคอก ต้องไปเลี้ยงควายไปเลยลูกไป ไปควายอะไร หันหน้ามาหน่อยค่ะ มีกี่ตัวนะพี่ลูก
1 2 3 4 5 6 7มี7ตัว ฮะ 1 2 3 1 2 3 4 5
นับใหม่นับใหม่
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ตัว
8ตัวเหรอ
ค่ะ
ยายว่าได้7ตัวจะไปหาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าหาย มาตั้งมาพี่มาลูกมา ตื้นเสียแดงทีไรเด้อลูก
มาเด้อนั่งเด้อเดี๋ยว
<laughs>
เย้หนูจะไปดูมันค่ะ
เดี๋ยวค่อยตามมันไปค่ะ ผมมัน โอ้ยมันอึอยู่ <laughs> ขี่ว่าสุด
ลงน้ำเบ๊ะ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 
หนูจะไปใกล้บ่อจะตกลูก
โอ้ยหายใจอยู่เฮือ
นับตังมันเหม็นน้ำนั่นโอ้
ลอยเป็นตะเย็นค่ะ
โอ้ยมันจะมาเย็นหลายเถอะ
มาก็เอาเขาคอกบ่ยาย หรือมันจะเข้าเองบอก นับตังออกมาลูก มาเลยมาเลย เห็นมันมองหน้าหาเรื่องอยู่นะตัวนั้น
ไปก่อนนะ
ควายนะคะ ไม่นี่หาดูยากแล้ว ทั้งหมู่บ้านเหลือแค่ไม่กี่ตัวเองที่คนที่เลี้ยง ขึ้นคอกแล้ว
ขี้ตมเต็มๆเลยค่ะ
ฝุ่นมันกำลังเกลียก
ขี้ตมอยู่
ขี้ต้มอยู่ฝุ่นตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยมันมุดน้ำตัวนึง
ให้มันดำน้ำ
มันร้อนใช่ไหม
ร้อนสิ
ดูสิดูสิ
มันไม่มีขน แต่บัวมันลอยน้ำไม่ได้นะลูกบัว ควายมันชอบ น้ำที่โคลน
เฮ้ยเอากูไป เฮ้ย
อย่าไล่มันลูก
ไป
เขาคอก
ไป ไป
กำลังมาแล้วนะคะ
ไป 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 ไป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
นับตังอย่าไปไล่มันลูกเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นมา ยายจะเอาเข้าคอกแล้ว
มันบอกว่าห้วย
ไม่ใช่
มันบอกว่าห้วย มันบอกว่าห้วย มันบอกว่าห้วย
คอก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  เข้าคอกแล้วค่ะ <laughs>
จะเสียงหยังเหรอเว้ย
ปิดประตูค่ะ เรียบร้อย